สวัสดีครับ วิดีโอคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาออกกำลังกายยกกระชับต้นขาหน้าท้องน่องสะโพกกันแบบง่ายครับ ที่คุณสามารถออกกำลังกายทุกวัน 5 ท่าเหมือนกับวิ่งออกกำลังกายจ็อกกิ้งอยู่ที่บ้านทำง่ายและคุณทำแบบสบายๆหน้าทีวีก็ยังได้ครับ เริ่มจากท่าแรกท่าแรกเป็นท่าการเตะขาข้างครับ เป็นท่าการออกกำลังกายง่ายๆซึ่งสามารถช่วยสลายไขมันบริเวณต้นขาน่องและก็สะโพกได้ไปพร้อมๆกันครับ ท่าการออกกำลังกายท่านี้เป็นท่าการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องกันมันจะช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อส่วนต่างๆเหล่านี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเราจะออกกำลังกายท่านี้ประมาณ1 นาทีคุณพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะครับ ตอนนี้ครึ่งทางท่าแรกแล้วนะครับ โอเคการออกกำลังกายท่าต่อมาท่าที่2ครับท่าที่2เป็นท่าการออกกำลังกายแบบสบายๆต่อเนื่องกันครับในการช่วยสลายไขมันบริเวณน่องและต้นขาของคุณด้วยการเตะสลับด้านไปด้านหลังลักษณะนี้นะครับเป็นท่าการออกกำลังกายแบบเบาๆแต่ได้ผลดีมากในการช่วยสลายไขมันบริเวณจุดต่างๆเหล่านี้เราจะออกกำลังกายแบบต่อเนื่องกันนะครับประมาณ1 นาทีเป็นท่าการออกกำลังกายแบบง่ายๆขอเรียนเชิญทุกท่านมาออกกำลังกายพร้อมกันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ ท่านี้ขอแนะนำให้ออกกำลังกายโดยการแตะสลับกันแบบต่อเนื่องนะครับมันจะทำให้เราออกกำลังกายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สุดยอดครับท่าที่2เสร็จเรียบร้อยคราวนี้ไปท่าที่3กันนะครับท่าการออกกำลังกายท่าที่3เป็นท่าการออกกำลังกาย ทางด้านต้นขาเช่นเคยท่าการออกกำลังกายท่านี้คือการย่อตัวและบิดแขนขออนุญาตครับย่อตัวและบิดขาเขย่งในลักษณะนี้มันจะสามารถช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อต้นขาน่องและสะโพกได้ไปพร้อมๆกันครับคุณจะรู้สึกตึงกระชับมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะออกกำลังกายท่านี้กันแบบต่อเนื่องนะครับ1นาทีถ้าหากคุณพร้อมแล้วออกกำลังกายพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ผ่านครึ่งวิดีโอคลิปแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ เหนื่อยกันหรือยังครับถ้ายังเรามาต่อท่าต่อมากันนะครับเป็นท่าง่ายๆท่าที่4ครับท่าการออกกำลังกายท่าที่4เป็นท่าการยกกระชับกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาและหน้าท้องรวมไปถึงน่องไปพร้อมๆกันด้วยการเดินแตะหน้าถอยหลังสลับด้านแบบนี้ครับเราจะทำสลับด้านกันนะครับ2ครั้งทำข้างละ30วิคุณพร้อมหรือยังครับกับการออกกำลังกายสลายไขมันแบบง่าย ใช้เวลารวมแค่1นาทีเท่านั้นถ้าหากพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ สำหรับท่านี้ขอให้คุณออกกำลังกายแบบต่อเนื่องกันนะครับมันจะช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อได้ดีมากๆเลย สุดยอดครับ ยอดเยี่ยมมากๆ ตอนนี้คุณออกกำลังกาย 4 ท่าแล้ว ไปท่าสุดท้ายกันเลยนะครับ ท่าสุดท้ายเป็นท่าการออกกำลังกายด้วยการดูแลต้นขาของคุณผ่อนคลายเล็กน้อย ด้วยการเตะขาสลับด้านขึ้นมาลักษณะนี้ เป็นการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องครับ ซึ่งจะทำให้คุณคลายปวดเมื่อย และยกกระชับกล้ามเนื้อได้ไปพร้อมๆกัน โดยที่ไม่ต้องออกแรงมากแต่อย่างใดครับ เยี่ยมใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายท่านี้แบบต่อเนื่องกันครับ ซึ่งจะสามารถช่วยยกกระชับได้แม้กระทั่งบริเวณที่คุณเมื่อยล้าก็ตามที ถ้าคุณพร้อมแล้วเริ่มออกกำลังกายได้เลยนะครับ 1 นาทีเท่านั้น เริ่มครับ โอเคครับ กับการออกกำลังกายครั้งนี้ หวังว่าคุณทุกคนคงจะชอบนะครับ จะได้ไม่ต้องออกจากบ้านกันสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในวิดีโอคลิปต่อไปกับการออกกำลังกายดีๆ จากเราอ้อเกือบลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายครับ